สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบเก้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สองศูนย์ ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้สองประตูจากจุดโทษของยาเชียปินโต แล้วอีกหนึ่งลูกมาจากอิฟสันเมโล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยขอนแก่นขยับมาอยู่ที่ สิบ ฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ อันดับที่ สิบสี่ เก็บไป สิบหก คะแนนด้วยกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดฮะ ตอนนี้ยังคงเป็นแฮมิลตันซัวเรสจากหนองบัวแล้วก็วิลเลนป๊อปของเมืองทองที่ซัดไปคนละ สิบเอ็ด ประตู ในเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมก็จะมี บี จี เปิดบ้านเจอเชียงใหม่ เมืองทองครับทำศึกบิ๊กแมตช์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เชียงรายเปิดบ้านเจอโปลิศเทโร แล้วก็หนองบัวจะพบกับแบงคอก ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมก็จะมีนครราชสีมาเปิดบ้านเจอประจวบ ชลบุรีพบการท่าเรือ แล้วก็ราชบุรีเปิดบ้านเจอสมุทรปราการซิตี้